สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ คือเอ๋นะคะ จะมาทายดวงครึ่งปีหลังนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ เอ่อ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เอ่อ จะดูตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ เอ่อ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะดูดวงกับเอ๋นะคะ ก็ เอ่อ ติดต่อมาได้ค่ะที่นี่ เว็บไซต์นะคะ เอทารอต ดอท คอม นะคะ คือเอ๋เป็นคนไม่ชอบรับโทรศัพท์นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงแบบมีค่าครูนะคะ ให้ติดต่อมาที่ ไลน์ นะคะ ก็ A E T A R O T นะคะ เอทารอต สองสี่ แล้วก็นี่นะคะ เว็บไซต์ก็ youtube dot com slash o w o w นะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่าออนมณีจันทร์นะคะ จะขึ้นมาหมดนะคะ ทั้ง เอ่อ YouTube Facebook นะคะ ก็ช่องหมอดู YouTube นะคะ ช่องนี้ค่ะ youtube dot com slash o w o h w o w สองสองสี่สี่ ก็คำค้นนะคะ เข้าไปที่เว็บ YouTube นะคะ คำค้นคือคำว่าออนมณีจันทร์ค่ะ ออ่างรอเรือ แล้วก็มณีจันทร์นะคะ เป็นคำค้นนะคะ เออสำหรับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็เอ๋ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย ถ้าท่านถูกใจก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ แล้วก็เออบอกต่อนะคะ เพื่อนๆให้มาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็ เออสำ สำหรับดวงครึ่งปีหลังนะ เออ สำหรับสาวโสด ในราศีเมษอะ สำหรับคนที่เป็นสาวโสดในราศีเมษอะ มัน มันให้ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ท่านจะรู้สึกอารมณ์วูบวาบอะ เขาเรียกว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าดาวมฤตยูนะคะ โคจรนะคะ อยู่ในเรือนราศีเมษด้วย ท่านก็เลยจะรู้สึกวูบวาบ สำหรับสาวโสดเนี่ยท่านจะรักเขาข้างเดียวค่ะ มีอารมณ์แบบ ยังไงอะ แอบรักแอบชอบ ไม่ใช่ puppy love นะ มันเป็นอารมณ์แบบเหมือน กล้าๆกลัวๆซะมากกว่า ท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ก็ คนโสดจะรักเขาข้างเดียวค่ะ แล้วก็คนมีแฟนแล้ว คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ท่านน่ะจะรู้สึกร้อนรุ่มในความรัก รู้สึกผิดหวัง รู้สึก หลายๆอย่าง ทางด้านการเงินนะ บอกได้เลยว่า ตั้งแต่กรกฎาจนถึงกันยาเนี่ย ท่านน่ะต้องสะสมเงินต้องประหยัดได้แล้วนะคะ แล้วก็คนที่รอคอยไม่กลับมานะคะ แฟนเก่าเพื่อนเก่าเนี่ยไม่กลับมา แล้วก็ยังไม่ควรเดินทางไกล สำหรับชาวราศีเมษนะคะ มีหลายท่านเลยจะถูกคนรักหลอกลวง ทำให้เสียใจมาก ในด้านการทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ขาดเงินขาดทุน แล้วก็มีหลายคนที่ตัดสินใจเพราะความใจร้อน คือตัดสินใจโดยใช้อารมณ์อะใจร้อนนะคะ ก็เลยทำให้แบบ ประสบกับภาวะขาดทุน สำหรับ ชาวราศีเมษนะคะ สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นผู้หญิงจะดวงดีมากกว่าผู้ชายนะ สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่ทำงานนะ เป็น เอ่อ ลูกจ้าง เป็นข้าราชการเนี่ย จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะมีพัฒนาการก้าวหน้า ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ ช่วงประมาณเดือนกันยาค่ะ สิงหากันยาเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ เอ่อ ช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย ถ้ามีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเยอะ ไอ้นู่นพัง ไอ้นี่พัง อาจจะต้องซ่อมบ้าน หรือว่ามีเรื่องที่ว่าต้องซื้อ เอ่อ อาจจะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ คือดวงอ่ะมัน คือมันจะเป็นดวงที่ว่าต้องเสียเงินนะคะ สำหรับท่าน สำหรับชาวราศีเมษอะ ที่ว่าคบหาดูใจกับแฟนมานานอะ ห้าปี หกปีอะ ก็ประมาณปีหน้านะ มีเกณฑ์จะได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ในหลายคู่ที่ว่าแต่งงานกันแล้วยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็อาจจะได้จดทะเบียนสมรสนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็ เออ สำหรับสาวโสดนะคะ ท่านควรขยายขอบเขตของเพื่อนให้มากขึ้น ขยายขอบเขตของคนรู้จักให้มากขึ้น ขยายการตลาด แล้วก็ ท่านจะเดินทางบ่อยนะ ชาวราศีเมษครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีการเดินทางสนุกสนานคึกคักไปด้วยสุราและอาหารนานาชนิด ช่วงก่อนหน้านี้นะ ช่วงก่อนหน้านี้ชาวราศีเมษเนี่ย เอ่อ ช่วงต้นปีอ่ะ ต้นปีอ่ะประมาณเมษานะ เมษาพฤษภาเนี่ย หลายท่านนะ จะ ได้เจอเพื่อนเก่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีหลายท่านอ่ะ เออ มีปัญหาคือคนมีลูกมีเมียมาชอบ บางท่านก็ไม่รู้ บางท่านก็รู้แต่สมยอมอะค่ะ บางคนก็โดนหลอกแบบสมยอม คือสงสัย สงสัยนะ แต่หลอกตัวเองไง คือบางคนเนี่ย เออเหมือนแบบเหมือนรู้ รู้นะ รู้ว่าผู้ชายมีครอบครัวแล้ว แต่ก็จะเอา ก็มี ในครึ่งปีหลังนะคะ สาวโสดนะจะเจอคนสองลักษณะมาจีบนะ ผิวขาวทั้งคู่เลยนะ คือคนนึงอะหน้าตาดีขาวผอมค่ะ อีกคนนึงจะท้วมๆหน่อย แล้วก็ตัวท่านน่ะ ตัวท่านนะจะชอบคนเออ slender มากกว่า จะไม่ค่อยชอบคนอวบอ้วนเท่าไหร่ ก็ ชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนะจะมีโอกาสเจอคนถูกสเปค ในเรื่องการเงินก็คือหาเงินมาได้ หาเงินมาได้เยอะ แล้วก็หมดไป คือมันเป็นจังหวะที่ว่าหาเงินได้หาเงินได้มาก แต่ก็หมดไปมากอะค่ะ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยจะมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามา ก็คือเขาเรียกว่าบริหารจัดการทางด้านการเงินน่ะ ติดขัด เหมือนกับว่าท่านน่ะใช้จ่ายเงินน่ะเกินตัว เป็นจังหวะที่ว่าฉันท่านน่ะแบบใจใหญ่ใช้เงินเกินตัว เพราะว่าดูจากในไพ่เนี่ยไพ่มันเตือนนะ ว่าท่านน่ะต้องประหยัด ต้องอดออม ต้องเก็บเงินได้แล้ว ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ท่านน่ะต้องระวังป่วยเกี่ยวกับโรคกระดูกนะ โรคไขข้อ โรคกระดูก โรคฟัน โรค ขี้โมโห ความดันขึ้นนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยท่านจะมีความคิดรุนแรง ทำอะไรอ่ะ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็หลายท่านอ่ะที่ว่าเออมีปมด้อย เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มีคนดูถูก มีคนว่า มีคนแบบประณามหยามเหยียด มีคนพูดจานินทาใส่ร้ายป้ายสีอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้ท่านอ่ะเกิดปมในใจ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยท่านจะชอบเก็บเอาเรื่องในอดีตมาคิดทำร้ายจิตใจตัวเอง แล้วก็เหมือนจะเป็นคนอมทุกข์หน่อยๆอะค่ะ แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยสำหรับสาวโสดนะท่านก็ยังเป็นจังหวะดีนะที่ว่าจะได้เจอเพศตรงข้ามที่เข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจ เข้ามาให้ความรักกับท่าน เรื่องเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าหาเงินเก่งใช้เงินก็เก่งใช้เงินเกินตัวใจใหญ่ค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเอ่อบ้านรถที่ดินทำงานที่เกี่ยวกับพืชไร่พืชไร่ในดินปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ปลูกสมุนไพร เอ่อขายเฟอร์นิเจอร์ทำทำอพาร์ตเมนต์ขายขายไม้ขายวัสดุก่อสร้าง เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิก จะหาเงินได้มากค่ะ แต่ช่วงครึ่งปีหลังบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษเนี่ยคือจะเป็นจังหวะที่ท่านดันทุลังหัวดื้อหัวรั้น เขาเรียกว่าทำอะไรแบบเขาเรียกทำอะไรอะทะลุกลางป้องอะเขาเรียกเป็นเป็นจังหวะที่ว่าท่านจะทำอะไรแบบสุดโต่งไม่ค่อยฟังใคร และในบางครั้งก็ชอบแอบเก็บเนื้อเก็บตัวแอบเงียบเงียบเหงาเหงาแอบแอบเหมือนกับเวลาอยู่คนเดียวก็จะเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าอะแอบคิดมากแอบ แอบแอบคิดมากแอบน้อยใจแอบคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ครึ่งปีหลังนะคะสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะท่านก็ จะมีนารีอุปถัมภ์มีบุรุษอุปถัมภ์นะคะก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามอย่างดีสำหรับท่านนะคะที่ทำธุรกิจในบ้านหรือว่าขายของอยู่กับบ้านขายกาแฟอยู่กับบ้านหรือว่าเป็นหมอดูหรือว่าเอ่อทำงานด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากคือสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะที่ว่าเอ่ออยู่อยู่กับที่หรือสำหรับท่านที่ทำธุรกิจแบบมีหน้าร้านอะแบบเปิดเปิดมีร้านอะขายของอะไรเงี้ยจะมีคนมาซื้อของเยอะขึ้นนะจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจะมีคนมาเยี่ยมแล้วก็จะมีจะมีคนเขาเรียกว่าจะมีพวกลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าเนี่ย จะกลับมาซื้อของลูกค้าเก่าเนี่ยเอาเอาของขวัญของฝากมาให้นะคะ การเงิน ไม่แย่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการเงินบอกได้เลยว่าไม่แย่ แต่สุขภาพแย่ด้านความรักเนี่ยก็เอ่อลูกผีลูกคนนะคะในบางท่านเนี่ยในบางท่านนะ เอ่อโดนหลอกโดนผู้ชายทิ้งค่ะแต่ในบางท่านก็มีเกณฑ์ที่เอ่อจะได้ไปจดทะเบียนสมรสนะคะมีสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยต้องระวังคนรักของท่านเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ ก็สุขภาพของคนรักของท่านน่ะจะไม่ค่อยดีแล้วก็ท่านจะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาล เอ่อให้กับคนรักของท่านนะคะแต่ก็ ท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามด้วยท่านที่ว่ามีเพื่อนท่านที่ว่าเออมีเพื่อนต่างเพศเยอะๆอ่ะถือว่าโชคดีสำหรับท่านที่ว่าทำธุรกิจแล้วก็มีเพื่อนเออมีเพื่อนต่างเพศเยอะๆเพื่อนต่างเพศเนี่ยแหละจะเอาโชคเอาลาภเอาเงินเอาทองมาให้อ่ะค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายครึ่งปีหลังเอก็เอออยากจะขอฝากให้ช่วยกดซับสไครบ์ทีนะคะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจเพราะว่าคลิปนี้เป็นการดูการกุศลนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้ไลน์ติดต่อมาใต้คลิปนี้นะคะใต้คลิปนี้ก็เอจะเอ่อใต้คลิปนี้พอกดไปอ่ะมันจะมีเว็บไซต์มีไลน์อะค่ะก็ให้จดเอ่อตัวเว็บไซต์แล้วก็ไลน์นะคะแล้วก็มาคุยกันได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ